ช่างต้น ทาทาชลบุรี
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะนี้รับเข้าหนึ่งเคสทาทาดีเซล อันนี้ลูกค้าเบื้องต้นแจ้งว่า เบรกแข็งนะเบรกไม่อยู่ ก็คือเบรกแล้วแข็งแข็งทื่อๆแล้วก็ไหลไปเลยนะจนอันนี้รถคือไปชนตูดเข้าเลยนะเนี่ย อ่าอันนี้มาแก้เรื่องอาการเบรกนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเคสนี้เป็นอะไรบ้างนะ เบื้องต้นมาดูผ้าเบรกก่อนนะ เบรก ผ้าเบรกหลังรั่วนะผ้าเบรกหมดนะแล้วก็แม่ปั๊มรั่ว แม่ปั๊มรั่วผ้าเบรกหมดนะ ดูข้างนี้ นี่แตกไปเลย อันนี้แตกไปเลยนะเนี่ย ดู ตามนี้ ผ้าเบรกหน้าเพิ่งเปลี่ยนมานะเดี๋ยวเอาจานไปเจียด้วยนะเจียเจียเบรกเจียจานหลัง ก็หม้อลมเบรกน่าจะมีปัญหาด้วย เพราะเดี๋ยวเบรกอยู่เดี๋ยวไม่อยู่นะ ไล่ดูอีกทีหนึ่ง แอร์ที่ไม่เย็นนะที่ไปชนตูดมาเนี่ยแตกหมดเลยพัดลมพัดลมตายเรียบร้อย แล้วก็รังผึ้งแอร์ต้องเปลี่ยนนะ เนี่ยยุบเข้าไปเลย บี้ อ่าอันนี้ ระหว่างรอเอาจานไปเจียอยู่นะ ก็มายกคลัตช์นะแก้คลัตช์แข็งนะ มีอาการคลัตช์แข็งแล้วก็จมลึกนะ อ่าเบื้องต้นประมาณนี้เดี๋ยวยกคลัตช์ลงมาดูกัน ผ้าคลัตช์ยกมาก็ประมาณนี้แล้ว ลูกปืนกดคลัตช์ก็มีปัญหานะเนี่ยแล้วก็จานกดล้าผ้าคลัตช์เริ่มไหม้นะ แล้วก็ลูกปืนปลายเกียร์แตกนะ อันนี้ตีออกไปแล้ว อ่าอะไรที่จะต้องเปลี่ยนนะก็ประมาณนี้นะผ้าคลัตช์ผ้าคลัตช์จานกดลูกปืนกดคลัตช์ลูกปืนปลายเกียร์อันนี้ลูกปืนล้อหน้านะ แม่ปั๊มบน ปั๊มล่างนะอันนี้ปั๊มเบรกหลังแล้วก็ผ้าเบรกระหว่างรอเจียจานนะเดี๋ยวเราทำชุดนี้กันไปก่อนคร่าวๆนะ เจียยกขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยนะมา จานก็เอาไปล้างหน้ามาเรียบร้อยนะสี่ใบนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ไล่ประกอบเลย อันนี้ก็จะมีหม้อลมเบรกเพิ่มด้วยนะเปลี่ยนหม้อลมลูกหนึ่งหม้อลมมีปัญหานะครับ เก็บงานเบรกช่วงล่างเสร็จนะเราไล่ระบบทำแอร์คืนเดิมนะ อ่าก็จะมี เปลี่ยนท่อแอร์นะชุดท่อแอร์ทั้งหมดสองเส้นนะรังผึ้งแอร์พัดลมคอนเดนเซอร์ตัวหนึ่งนะฮะคอมแอร์น็อกนะ อ่าประมาณนี้เลย ก็ กล่องควบคุมนะคือแอร์ทำงานแล้วทำตลอดไม่ตัดนะคือกล่องตัวนี้มีปัญหานะครับก็เปลี่ยนกล่องตัวนี้ด้วยหนึ่งหนึ่งตัวนะ อ่า เรียบร้อยนะฮะไล่ทำระบบไฟคืนเดิมเกี่ยวกับระบบแอร์ ตอนนี้แอร์ก็เย็นปกติแล้ว อ่าหลังจากแก้ไขระบบเบรกแล้วก็ระบบแอร์คลัตช์เสร็จเรียบร้อยนะฮะเรามาดู ตรวจเช็คดูโค้ดในกล่องนะขึ้นประมาณนี้นะ อ่า ระบบพวกระบบไฟหัวพงหัวเผานะ ก็รอบอันนี้ได้ชาร์จแปลงมานะรอบมันจะไม่ขึ้นนะ โอเคเดี๋ยวเราทำการลบก่อน อ่าอันนี้ลบออกนะฮะเรียบร้อยคือโค้ดไม่มีค้างนะครับ มา มาลองวิ่งทดสอบกันดูนะ อ่า อัตราการเร่งดีคลัตช์เคิร์ดโอเคนะฮะคลัตช์นิ่มแล้วไม่แข็ง อืมแอร์เออเย็นนะ อ่าเบรกก็โอเคเบรกอยู่ อ่า อ่า ตามนี้ สำหรับคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะอันนี้ ก็มีแก้เบรกแล้วก็ทำคลัตช์ใหม่นะไล่ระบบแอร์ระบบไฟของแอร์คืนเดิมนะฮะ อ่าเปลี่ยนชุดใหญ่นะฮะตอนนี้ จบสวยๆนะฮะ สำหรับท่านใดนะที่กำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะฮะติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สอง
เรื่องรถทาทานึกถึงช่างต้นทาทาชลบุรี ซื้อขายซ่อมจบที่เดียวนะจ๊ะ